สนุกดีค่ะได้ความรู้ดีก็ได้ความรู้มากเลยค่ะมีความแปลกใหม่บางอย่างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถหาได้จากอินเทอร์เนต็ตอะครับความรู้ที่อาจารย์ให้มาค่ะมันตอบโจทย์กับอาชีพของเราที่เราจะเริ่มสร้างอาชีพอยู่แล้วค่ะเขาก็ให้ความรู้แน่นแน่นมากครับบางกองไอเฟล ดีค่ะบรรยากาศดเีเป็นกันเองป็นกันเองอะค่ะอาจารย์ถ่ายทอดดีมากครับสามารถเอาไปใช้ในงานในหน้าที่เราจะทนานําในอนาคตต่อไปได้ครับก็ถือว่าเป็นคอร์สท,ที่ดีมากแล้วมีประโยชน์มากเลยครับก็เรียนไปก็สนุกอะคะ่ะก็ได้ความรู้เยอะมาก เหมือนกับเรียนมาทั้งเดือนเลยค่ะข้อมูลละเอียดเยอะมากเลยค่ะก็ถ่ายทอดความรู้แบบหมดเลื่อค่ะไม่มีกั๊กค่ะเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจมากแล้วก็ทําเงินรายได้ที่ไม่จํากัดนะคะก็อยากชวนชวนเพนืพ่อนเพื่อนทุกคนมาเรียนด้วยกันนะครับ